สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับรายการตามรอยวรรณคดีดีๆค่ะ
แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันดี
อืม
ถึงพระแท่นแสงสงัดเห็นวัดมี กับต้นรังทั้งคู่ยังอยู่พร้อม ต่างชื่นชมโสมนัสยิ่งศรัทธา เข้าประตูดูแผ่นพระแท่นดัง
ทั้งโบสถ์ที่ครอบพระแท่นแผ่นศิลา ดูยอดน้อมเข้ามาข้างแท่นที่แผ่นผา ตามบิดาทักษิณด้วยยินดี เหมือนบัลลังก์แลจำรัสรัศมี
โอ้โห มาเป็นไล่เลยเหรอ
ใช่แล้ว
ว่าแต่นี่ไล่อะไรอ่ะ
ก็ไล่เกี่ยวกับนิราศพระแท่นดงรังไง
อ๋อ
อ๋อ
ที่วันนี้เราจะไปตามรอยนิราศกันใช่เปล่า
ไม่ใช่
แล้วไปกันเลย
นิราศพระแท่นดงรัง ผู้ประพันธ์คือนายมีหรือเสมียนมี เป็นกวีสมัยรัตนโกสินทร์ร่วมสมัยกับสุนทรภู่ มีชีวิตอยู่ระหว่างปีพุทธศักราช 2358 จนถึงในราวพุทธศักราช 2413-14 เมื่อในเยาว์วัยได้เคยมาบวชเป็นสามเณรเพื่อเล่าเรียนอยู่ที่วัดเชตุพน เข้าใจว่าจะได้เคยพบกับสุนทรภู่และน่าจะได้ฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชาแต่งกลอนมาบ้าง ลีลาการแต่งกลอนของนายมีจึงมีความคล้ายกับสุนทรภู่เป็นอย่างมาก นายมีได้เข้ารับราชการเป็นนายอากรเมืองสุพรรณบุรีบรรดาศักดิ์หมื่นพรหมสมาภัสสรต่อมาได้เลื่อนเป็นหลวงสุภมาตราย้ายไปรับราชการที่จังหวัดชัยนาทบ้านเกิดของตัวเอง และเสียชีวิตลงในตำแหน่งนี้ นายมีมีผลงานนิราศที่เป็นที่รู้จักกันดี 4 เรื่องด้วยกันคือ นิราศถลาง นิราศพระแท่นดงรัง นิราศเดือน และนิราศสุพรรณ สำหรับนิราศพระแท่นดงรังที่ทุกท่านจะได้รับชมในต่อจากนี้ แต่เดิมมีความเข้าใจกันว่าเป็นนิราศของสุนทรภู่ เพราะมีลีลาการแต่งกลอนของนายมีที่มีความคล้ายกับสุนทรภู่เป็นอย่างมากนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกลางบางแก้วนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในนิราศที่นายมี เดินทางผ่าน โดยที่นายมีเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยขึ้นเรืออยู่ที่กรุงเทพก็คือหน้าวัดเชตุพนจะมีทางเรือ เดินทางผ่านมาทางแม่น้ำสายท่าจีนนะคะ มาถึงที่นครชัยศรี ซึ่งนครชัยศรีเนี่ยจะเป็นที่ขึ้นชื่อสำหรับโรงเหล้า เมื่อก่อนจะมีโรงเหล้าเถื่อนเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มโดนปิด เพราะว่าเริ่มมีกฎหมายเข้ามา จนตอนนี้เหลืออยู่แค่ไม่กี่โรงเหล้าที่ถูกกฎหมาย และตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกลางบางแก้ว ซึ่งเป็นที่ที่สองที่นายมีเดินทางผ่านมาถึงค่ะ
สวัสดีค่ะ สถานที่นี้นะคะ เป็นสถานที่ที่สองชื่อวัดกลางบางแก้ว เป็นสถานที่ที่นายมีเดินทางผ่านมาโดยใช้ทางเรือ ผ่านทางแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ซึ่งในนิราศนะครับได้บอกไว้ว่า บางแก้วมีวัดใหญ่ พวกเราจึงสันนิษฐานไว้ว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ในนิราศได้กล่าวถึงนะครับ เป็นเพราะว่ามีแม่น้ำท่าจีน และที่นี่ยังมีอุโบสถที่เก่าแก่ ตัวอย่างเช่นศาลาริมน้ำนี้นะครับ
ค่ะจากการที่เราได้เดินทางผ่านวัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นที่ที่ 2 วัดสิงห์เป็นที่ที่ 3 แล้วก็วัดท่าเป็นที่ที่ 4 นะคะสำหรับวัดสิงห์และวัดท่านะคะ เราไม่พบสถานที่นะคะว่าตั้งอยู่ตรงที่ใดนะคะ วัดท่าเมื่อก่อนจะเป็นท่าเรือนะคะ ซึ่งมีชื่อเรียกเดิมว่าวัดท่าในค่ะ และ ปัจจุบันนะคะ วัดท่าในนะคะก็จะเป็นชื่อวัดศรีประชาค่ะ
และนี่นะคะก็คือวัดธรรมศาลาค่ะ โดยนายมีนะคะได้เปลี่ยนจากเส้นทางการเดินเรือค่ะ มาขึ้นเกวียนที่วัดธรรมศาลาแห่งนี้ค่ะ และจากนิราศสุพรรณของสุนทรภู่นะคะทำให้เราทราบอีกว่า วัดธรรมศาลาแห่งนี้ค่ะ เป็นจุดรวมเกวียนที่จะใช้เส้นทางการเดินทางผ่านนครปฐมค่ะ
สถานที่นี้นะคะก็คือวัดพระประโทนเจดีย์ค่ะในนิราศพระแท่นดงรังนะคะนายมีได้เดินทางโดยเกวียนนะคะ มาจากธรรมศาลาแล้วก็มาที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูบรรยากาศรอบๆพระประโทนเจดีย์กันเลยค่ะ นี่คือด้านหน้าของพระประโทนเจดีย์นะคะ ข้างบนเนี่ยจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ให้ประชาชนนะคะ ได้สักการะกราบไหว้กันค่ะ ส่วนทิศของหน้าพระประโทนนะคะ ก็จะหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ เพราะถือว่าเป็นทิศมงคลนะคะ ของเจดีย์ในสมัยก่อนเลยค่ะ เราจะไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ก็จะขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุกันนะคะ ข้างบนเลยค่ะบนยอด ตามมาเลยค่ะ ลงทางนี้นะคะทางนี้คือประตูทิศใต้นะคะ วัดพระประโทนเจดีย์นะคะ นอกจากจะมีพระบรมสารีริกธาตุแล้ว ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะบูชานะคะ เช่นรอยพระพุทธบาทค่ะ แล้วก็อนุสาวรีย์ยายหอมนะคะ เราจะเข้าไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับพวกเรากันค่ะ ตามมาเลยนะคะ มาที่อนุสาวรีย์ยายหอมนะคะ เราจะเห็นเป็ดอยู่รอบๆเลยนะคะ
ทีนี้พญาคารประสูติออกมา มเหสีประสูติออกมาทีนี้ก็หาโหรมาดู โหรก็ทายบอกว่าเด็กคนนี้มีบุญญาธิการมาก แต่จะเป็นตุฆาตคือจะฆ่าพ่อ นี่พ่อฟัง ก็อึ้งเลยอ่ะ เมียแล้วก็บอกว่าให้ทหารนะทำลายจ้ะ ทหารไม่ยอม ก็ไม่ยอมไม่ไปมเหสีไม่ยอม มเหสีนั้นไม่ยอมว่าเป็นลูกคนแรกเป็นลูกยังไงก็ต้องเลี้ยง พญากรุงผู้เป็นพ่อแล้วหนีไป ก็
แล้วก็คือสรุปว่าที่มันมีเป็ดเยอะเนี่ยเพราะว่ายายหอมแกชอบเลี้ยงเป็ดเหรอจ๊ะ
ไอ้หอมแกเป็นคนเลี้ยงเป็ดเป็นฝูงๆเลย
อ๋อเขาคือเป็นยายที่เขาเลี้ยงเป็ดอยู่แล้วเขาก็เลยเอาเป็ดมาถวาย
ค่ะ ไม่ใช่ ทีนี้แกก็เลี้ยงเป็ด แล้วเด็กที่พ่อเขาให้เอาไปทิ้งเนี่ยมเหสีก็ให้แก้วแหวนเงินทองเนี่ยให้เอาไปให้เราให้เลี้ยงลูกให้ทีแต่ว่ามีข้อแม้ว่าห้ามพูดว่าเป็นลูกเจ้า ถ้าพูดไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะไปตามฆ่า แล้วเรื่องมันก็เลยเงียบไปจนถึงลูกเป็นหนุ่มลูกเป็นหนุ่มก็ไปอยู่กับ ยายหอมก็มาคิดว่าอยู่กับยายหอมเนี่ย ก็สบายแต่ว่าไม่มีเกียรติไม่มียศ ก็เอาไปถวายเจ้าเมืองราชบุรีว่าเป็นเจ้าเมืองราชบุรีเนี่ยไม่มีลูกผู้ชายก็โปรดยกให้ เป็นโอรสบุญธรรม เมื่อยกเป็นโอรสบุญธรรมก็อยู่มาจนเป็นหนุ่มก็มีราชสารมาท้าพ่อที่นครปฐมนครปฐมนี่เป็นเมืองธาราวดีพ่อชื่อพญากง พญากงก็คือจะยืนชี้นิ้วอยู่ตรงกลาง ตรงต้นไม้ใกล้ๆสะพานนั่นน่ะตัวพญากงแล้วก็ มาชวนท้ารบกันคือท้า วันง้าวกันอ่ะ พ่อก็แพ้ เนี่ยเขาว่าปิดพลาดคือจะฆ่าพ่อพ่อแพ้ก็ถูกวันตายแล้วพ่อแพ้ก็กลับเข้าเมืองยึดหมด ยึดเมืองไปเห็นมเหสีนี่ยังสวย ก็นึกรักอยากได้เอามาเป็นเมียตัว ก็พยายามเข้าเกี่ยวเขาก็ไม่ยอมพูดด้วยเขาก็เฉยก็ถามว่าเป็นลูกใครบอกเป็นลูกเจ้าเมืองราชบุรีเป็นลูกบุญธรรม เขาก็มองเหมือนว่าเหมือนเคยเห็นนึกไม่ออก ก็มานั่งเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมา มเหสีก็ไม่ยอมแมวที่อยู่บนเขือเป็นเทวดาทีนี้อยู่บนเขือเทวดาก็เห็นว่าถ้าเกิดปล่อยไว้ประเดี๋ยวลูกก็จะทำไม่ดีกับแม่ซะเขาก็แปลงเป็นแมวแม่ลูกอ่อนสองตัวแมวแม่ก็บอกกับแมวลูกบอกว่าอย่ากวนแม่แต่ดูลูกเขาเกี้ยวแม่ ทีนี้ทั้งสองได้ยินแต่เกิดคือมันมีอะไรอยู่ในใจอยู่แล้ว ลูกฟังก็ได้ยินแม่ฟังก็ได้ยินก็อธิษฐานจิตบอกว่าถ้าหากใช่ลูกขอให้น้ำนมเนี่ยไหลออกมาจนถึงได้ ไม่นึกท่าได้และนึกหมดจำได้หมด พออธิษฐานเสร็จก็เป็น น้ำนมหลั่งไหลออกมา ก็จำได้นี่ลูกนี่ลูกนี่นาพานนี่นอพานจำได้หมดเลยเมื่อจำได้หมดเลยก็โอ้โหดีใจเสียใจโผล่ก็กอดกันจนสลบไปทั้งคู่พอฟื้นขึ้นมาก็ให้ทหารไปรับยายหอมมายายหอมก็บอกว่าไม่รู้ลูกใคร เอาไปทิ้งก็เลี้ยงเอาไว้ เลี้ยงไว้จนโตเลี้ยงไว้ด้วยความรักก็เลี้ยงไว้จนโต ยายหอมก็พูดได้แค่นี้เลี้ยงไว้จนโตแล้วโตว่าแก่แล้ว ลูกก็ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์กลับไปถวายเจ้าเมืองราชบุรี พยาพานฟังแล้วไม่ยอมหาว่ายายหอมไม่พูดความจริงก็ฟันคอขาด แต่อันว่ายายหอมถูกฆ่าตายตายแล้วสร้างเจดีย์นี่ให้ไม่ใช่องค์สูงนะองค์เล็กๆที่อยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วสร้างรูปปั้นยายหอมอยู่ในเจดีย์นี่ แล้วผมตอนหลังศิลปากรมาปิดก็มาทำองค์นี้ให้คนดูที่อยู่ตรงเนี้ยเอาองค์เนี้ยทำรูปพญาพานด้วย ที่คนอยากจะได้อะไรมาหา ก็จะบอกยาย หาได้สมเด็จก็จะซื้อเป็ดมาให้บางคนก็จะเอาไปจริงๆให้กราบเลยก็บอกเป็ดวันนี้ไม่เอาเอาเป็ดปูนปั้นคนอะไรพลาสติกเยอะแยะหมดนะเอามาให้แล้วก็เสื้อคอกระเช้าผ้าถุงผ้าลาย แบบเนี้ยเอามาให้ เรื่องของเขามันก็จบอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าพ่อก็ตายก็สร้างให้พ่อที่นครปฐมแต่นกเขาเห็นโอ้ไม่ใช่องค์ใหญ่แล้วนะองค์เล็กองค์เล็กเลยแต่ถึงว่าให้นครปฐมแล้วมาสร้างให้แม่ตรงนี้ เดี๋ยวหอมตัวจริงนั่งอยู่นี่
ขอบคุณนะคะยายที่เล่าให้หนูฟังเป็นความรู้มากเลย หลังจากที่เรานะคะได้ความรู้จากวัดพระปฐมเจดีย์ไปแล้วเนี่ย เราก็จะไปหาความรู้ตามรอยนิราศพระแท่นดงรังกันต่อนะคะ ที่พระปฐมเจดีย์นะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่องค์พระปฐมเจดีย์กันแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าพระร่วงโรจนาฤทธิ์นะคะ ที่ได้กล่าวไว้ว่านายมีเนี่ยเคยมากราบไหว้สักการะนะคะ และในนิราศนะคะก็ยังบอกอีกว่า สมัยก่อนนะคะ บริเวณรอบๆองค์พระนะคะ ในสมัยก่อนมีแต่ป่าไม้นะคะ และในปัจจุบันนี้นะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เป็นศูนย์กลางของจังหวัดนครปฐม ก็เลยเจริญขึ้นนะคะ ป่าไม้ตรงรอบๆนะคะ ก็เลยหายไปหมดแล้วกลายเป็น
องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ก็จะมีตำนานที่เล่าต่อกันมาว่า พญาพานนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่สร้างองค์พระปฐมเจดีย์นี้ขึ้นมา เพราะว่าท่านเนี่ยได้ฆ่าพญากงแล้วก็ยายหอม ซึ่งเป็นพ่อและผู้ที่เลี้ยงของผู้เลี้ยงตนเองมา พญาพานนะคะ สร้างเจดีย์นี้เพื่อล้างกรรมที่ตัวเองได้ทำมาก่อนค่ะ
ในขณะที่นายมีนะคะได้เข้ามาพักในจังหวัดนครปฐมนะคะ ท่านนะคะก็ยังกล่าวถึงอากาศหนาวๆนะคะ ตอนเช้าๆว่าน้ำค้างพรมคมว่าวหนาวอุรา พี่ห่มผ้าซ้อนผืนไม่ชื่นใจ ลุกขึ้นนั่งหลังอิงแล้วผิงไฟ เรานะคะจึงสันนิษฐานว่าช่วงที่นายมีนะคะได้เข้ามายังจังหวัดนครปฐมเพื่อที่จะไปสู่วัดพระแท่นดงรังนี้นะคะ เป็นช่วงฤดู
หลังจากที่นายมีนะคะ เดินทางออกจากองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะคะ นายมีก็ได้เดินทางต่อไปที่ลาดย่าไซนะคะ ซึ่งลาดย่าไซเนี่ยไม่ปรากฏสถานที่สำคัญนะคะ เป็นเพียงตำบลหรือหมู่บ้านนะคะ และนะคะนายมีนะคะก็ได้เดินทางเข้าสู่โป่งลูกวัวนะคะ โป่งลูกวัวเนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ และหลังจากที่ออกจากโป่งลูกวัวนะคะนายมีค่ะ ก็ได้เดินทางต่อไปที่เข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพื่อที่จะไปพระแท่นดงรังค่ะ
สรุปแล้วนิราศพระแท่นดงรังมันเกี่ยวไงกับนครปฐมเหรอ
ก็นายมีเนี่ยเขาได้เดินทางผ่านจังหวัดนครปฐมมันก็เลยปรากฏในนิราศไง
อืมใช่ก็ในมีเนี่ยขึ้นเรืออยู่ที่หน้าวัดเชตุพนใช่ป่ะ แล้วพอเขาก็นั่งเรือมาเรื่อยๆจนมาถึงนครชัยศรีไปที่บางแก้วเขาก็จะมีวัดกลางบางแก้วใช่ไหมแล้วก็ไปที่วัดสิงห์ไปวัดท่าที่เป็นท่าเรือท่าสุดท้ายเขาก็ขึ้นบกมาไปต่อเกวียนที่ธรรมศาลาไปธรรมศาลาเสร็จก็ไปพระประโทนเจดีย์มาต่อที่พระปฐม แล้วก็ไปลาดย่าไซก่อนที่จะเข้าโป่งลูกวัวจังหวัดราชบุรีถูกป่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ค่ะและในวันนี้นะคะเรานะคะก็สนุกกันมากเลย ที่ได้เดินทางตามรอยนิราศพระแท่นดงรังนี้นะคะ เรานะคะก็หวังว่าทุกท่านผู้ชมนะคะ จะได้ความรู้จากพวกเราไปพอสมควรเลย และในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสนุกของพวกเราแล้ว
พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก่อนจากกันในวันนี้รายการของเราก็มีความรู้เล็กๆ น้อยๆมาฝากกันนิราศพระแท่นดงรังที่ทุกท่านรู้ดีกันอยู่แล้วว่า เป็นการพรรณนาถึงนางอันเป็นที่รัก นิราศเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ความแตกต่างของสมัยที่นายมีได้แต่งขึ้นกับปัจจุบัน สภาพสิ่งแวดล้อมได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนจากต้นไม้นานาพันธุ์กลายเป็นตึกแถวที่อยู่อาศัยกันซะส่วนใหญ่ ส่วนที่เหลือก็คือสถานที่สำคัญวัดวาอารามต่างๆ นั่นเองครับ การพรรณนาของเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับนิราศสุพรรณเพราะเป็นการประพันธ์ที่ผู้แต่งเป็นคนเดียวกัน นิราศเรื่องนี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับชาวนครปฐม เป็นเพราะว่ามีการพัฒนาถึงสถานที่และวิถีชีวิตต่างๆ ของชาวนครปฐม ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโรงเหล้าหรือที่สักการะต่างๆ นั่นเองครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขกับการชมรายการของเราในวันนี้ พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ